สวัสดีครับนะครับ สวัสดีเด็กๆนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูโหน่งอีกแล้วนะครับกับรายวิชา ศิลปะดนตรีใช่ไหมครับ นะครับ ช่วงนี้เราก็เรียนอยู่กับ เกี่ยวกับวิชาดนตรีใช่ไหมครับ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับวิถีชีวิตไทยกับดนตรี นะครับ และ เพลงพื้นบ้านนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ 1. บอกแหล่งที่มาและความสัมพันธ์ของวิถี ชีวิตไทยที่สะท้อนในดนตรีและเพลงท้องถิ่น 2. ระบุความสำคัญในการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมทางดนตรี จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของวิถีชีวิตไทยกับดนตรี และเพลงพื้นบ้าน 2. วาดภาพและเขียนอธิบายความสัมพันธ์ วิถีชีวิตของคนใน ภาคที่อาศัยอยู่กับดนตรีและเพลงพื้นบ้าน 3. แสดงความ ชื่นชมเมื่อได้ฟังดนตรีและเพลงพื้นบ้านนั่นเองนะครับ สาระสำคัญ ดนตรีพื้นบ้านและเพลงพื้นบ้าน เป็นภูมิปัญญาของคนไทย จึงควรอนุรักษ์และร่วมกันสืบสานให้คงอยู่ ต่อไป นักเรียนคิดว่านะครับกิจกรรมใดบ้างที่ใช้ดนตรีในการประกอบในงานนะครับ นักเรียนลองคิดดูซินะครับว่าจะมีกิจกรรมใดนะครับไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนชุมชนหรือว่าอำเภอที่นักเรียนอาศัยอยู่นะครับ มีกิจกรรมใดบ้างที่ประกอบไปด้วย การใช้ดนตรีเป็นการประกอบภายในงานนะครับ ยกตัวอย่างมาสินะครับ งานแต่งมีไหมครับดนตรี งานบวชมีไหมครับมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับ คุณครูว่านะครับเกือบทุกกิจกรรมเลยใช่ไหมครับจะมีดนตรีเข้ามาประกอบในงานนะครับเนาะใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของวิถีไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้าน นะครับ วิถีของคนไทยนะครับเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูข้อที่ 1.1 ครับนักเรียน ข้อที่ 1.1 เขาบอกว่าวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ การประกอบอาชีพนะครับ ในอดีตนะครับ คนไทยใช้ แรงงานคนและสัตว์ในการทำงานนะครับ เป็นการพึ่งพา ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ สังคมไทยจึงเป็นสังคมที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และยังแสดงให้เห็น ถึงความรักความสามัคคีของคนในท้องถิ่นอีกด้วยนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นการขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันทำงานนะครับ โดยไม่ต้องจ้างนะครับไม่มีค่าจ้างเลย นะครับ แต่นะครับมีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนแรงงานกัน ซึ่งเรียกว่าการลงแขกหรือการเอาแรงเอามือ นะครับขออภัยนะครับ การเอาแรงเอามือนะครับ อย่างเช่นนะครับ การลงแขกเกี่ยวข้าวลงแขกดำนานั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณครูก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นป.3 ป.4 นะครับ คุณครูก็จะชวนป.3 ป.4 ไปดำนาช่วยคุณครูนะครับ พอครูนะครับทำนาคุณครูเสร็จแล้วนะครับ ก็คุณครูกับป.4 ก็จะไปช่วยป.3 ไปช่วยป.3 ทีนี้เมื่อป.3 เสร็จเหลือป.4 ใช่ไหมครับคุณครูกับป.3 ก็จะไปช่วยป.4 อย่างนี้นะครับ โดยไม่มีค่าจ้างนะครับ ก็เป็นการลงแขกนะครับ การเอาแรงเอามือนั่นเองนะครับเนาะ ต่อมานะครับ หลังจากการทำงานนะครับมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับ ก็จะมีการละเล่นนะครับ ในสมัยก่อนเนาะมีการร้องเพลงนะครับ เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนั้นนะครับ จากการทำงานนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับทำให้เกิดเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคที่มีท่วงทำนองแตกต่างกันไป สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะนิสัย วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของนะครับ การประกอบอาชีพเกษตรกรรมของคนไทยนะครับ การดำนานั่นเองเนาะนะครับ การปลูกข้าวนะครับ คติความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนาแน่นอนนะครับคนไทยนะครับนับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนามาเป็นเวลาอย่างช้านานนั่นเองนะครับเนาะตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณทวดนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นมาเลยนะครับ คนไทยเนี่ยนะครับในแต่ละภาคก็จะ มีความเชื่อใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขามีความเชื่อ นะครับเกี่ยวกับการนับถือผีและเทวดา โดยเชื่อกันว่านะครับสถานที่ทุกที่เลยนะครับจะมีผีหรือเทวดา ปกป้องรักษานะครับพื้นที่เหล่านั้นอยู่นะครับ ทีนี้ก็มีความเชื่อเหล่านี้นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเพณีนะครับและพิธีกรรมต่างๆนะครับเช่นพิธีเลี้ยงผีปู่ผีย่านะครับ พิธีเลี้ยงแม่โพสพนะครับพิธี แห่นางแมวขอฝนนะครับ พิธีเหล่านี้นะครับจะมีการประกอบพิธีที่แตกต่างกันไป นะครับ จะมีการขับร้อง นำเครื่องดนตรีมาบรรเลงประกอบ ในพิธีนะครับสร้างความสนุกสนานให้กับคนในท้องถิ่น ไหนใครเคยนะครับ เห็นนะครับพิธีกรรมเหล่านี้นะครับ การแห่นางแมวขอฝนนะครับบ้านเราก็จะเป็นนะครับ จุดบั้งไฟใช่ไหมครับ จุดบั้งไฟขอฝนนะครับ ทีนี้ก็มีการ เอาเครื่องดนตรีเอาดนตรีเข้ามาประกอบในงาน นั้นๆนะครับเพื่อที่นะครับจะทำให้ คนที่เข้าร่วมพิธีนั้นเกิดความสนุกสนานนะครับได้ผ่อนคลายให้หายเหนื่อย นะครับเนาะเพราะว่าเรา ก่อนที่เราจะทำงานหรือทำงานเสร็จนะครับก็ต้องมีดนตรีเข้ามาประกอบเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายหายเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับ 1.2 ดนตรีพื้นบ้านนะครับดนตรีพื้นบ้านนะครับในแต่ละท้องถิ่นนะครับมีลักษณะเฉพาะ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรมประเพณี ของท้องถิ่นนั้นๆซึ่งได้มีการสืบทอดกันมาตามภูมิปัญญาของคนในอดีตนะครับ ดนตรีพื้นบ้านนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนในท้องถิ่น เกิดความสนุกสนานนะครับ ความสามัคคีเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การรักษาการอนุรักษ์และสืบทอดกันต่อไปนะครับ 1.3 เพลงพื้นบ้านเนาะนะครับเพลงพื้นบ้านเป็นบทเพลงที่เกิดจากคนในท้องถิ่น คิดรูปแบบการร้องการเล่นขึ้นมานะครับเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนอง มีภาษาที่เรียบง่ายนะครับเน้นความสนุกสนานรื่นเริงใช้เล่นในโอกาสต่างๆนะครับ เช่นโอกาสอะไรบ้างครับคุณครู เช่นนะครับ วันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์มีดนตรีไหมครับ มีเนาะนะครับเวลาเราจะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็จะมีดนตรีเข้ามาประกอบนะครับ วันลอยกระทงมีไหมครับวันลอยกระทง มีนะครับเป็นเพลงวันสงกรานต์เป็นเพลงวันลอยกระทงนะครับที่เข้ามา ประกอบในงานเนาะนะครับ งานไหว้พระประจำปีนี้ก็มีนะครับหรือ ในโอกาสที่ได้มาร่วมแรงเพื่อทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นการเกี่ยวข้าว การนวดข้าว นวดข้าวคืออะไรครับครูนวดข้าวคือการ ตีข้าวนั่นเองนะครับภาษาอีสานของเราว่า ตีเข่านะครับเพื่อที่จะให้เมล็ดนั้นหลุดร่วงออกจาก ฟางใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเรานำไป เก็บไว้ในยุ้งข้าวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงพื้นบ้านนะครับที่คนในท้องถิ่นนะครับคิดรูปแบบอย่างเรียบง่ายออกมาเพื่อนะครับเป็น ความนะครับก็เรียกว่าเข้ามาทำให้การทำงานเนี่ยมีความสุข สนุกสนานนั่นเองนะครับ 1.4 นะครับจุดประสงค์ของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับ 1. เพื่อความบันเทิงใจ มักเล่นในงานเทศกาลหรืองานรื่นเริงต่างๆนะครับ งานบันเทิงนะครับ เทศกาลบันเทิงหรืองานรื่นเริงต่างๆเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนักเรียนนะครับลองคิดดูสินะครับ งาน สงกรานต์ สงกรานต์ใช่ไหมครับ งานแต่งใช่ไหมครับงานแต่ง เทศกาลไหนอีกครับนักเรียน เทศกาลอะไรอีกนะครับ ที่มีงานรื่นเริงงานบวชได้ไหมงานบวชเนาะนะครับ ก็จะมีเพลงพวก มหรสพนะครับวงมโหรีนะครับ แต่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 ใช่ไหมครับ ก็จะมีเพลงเพื่อสร้างความบันเทิงนะครับให้แก่ คนนะครับประชาชนที่เข้ามาร่วมในพิธีในเทศกาลนะครับเพื่อให้เกิดความสุขความสนุกสนานนะครับถ้านะครับเทศกาลไหนนะครับไม่รื่นเริงนะครับก็จะไม่สนุกใช่ไหมครับเนาะ นะครับก็จะไม่สนุกนะครับ 2นะครับเพื่อร้องประกอบการทำงานนะครับเช่นดำนา เกี่ยวข้าวประกอบกับนิสัยคนไทยนะครับ ที่เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับจึงร่วมกันทำงานเป็นหมู่คณะนะครับเรียกว่าการลงแขกนะครับ ต่อมาจึงได้คิดร้องเพลงเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินกับการทำงานเช่นเพลงเกี่ยวข้าว เพลง อีแซวนะครับเพลงฉ่อยนะครับนะใครเคยฟังเพลงเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวข้าวบ้างครับ เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเคยฟังไหมครับเนี่ยคุณครูก็จำได้แค่นี้นะครับเนาะ อย่ามัวเฉลเลเลียวเดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเพลงที่สนุกสนานนะครับเนาะร้องรำทำเพลง ทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับ เวลาคนเยอะๆนะครับก็จะนะครับ มีความสนุกสนานมีความสุขนะครับเวลาทำงานปุ๊บก็จะลืมนะครับเกี่ยวกับ การเหน็ดเหนื่อย ก็จะลืมเลยนะครับเพราะว่าเราสนุกนะครับกับการทำงานนะครับทุกคนมีความสุขเนาะนะครับก็เลยนะครับ ผ่อนนะครับจากการเหนื่อยล้านะครับให้คลายมาเป็นความสุขได้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ เพื่อวัตถุประสงค์นะครับเฉพาะนะครับ โดยเป็นเพลงที่ร้องหรือเล่นเฉพาะในชุมชน อาจจะเป็นการประกอบพิธีทางศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆเช่น ร้องเพลงแห่นางแมวเพื่อขอฝนนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานั่นเองนะครับก็จะการมีการแห่นางแมวเพื่อขอฝนใช่ไหมครับให้ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ มีนะครับการ แข่งบั้งไฟก็จะมีเพลงใช่ไหมครับมีเพลงนะครับ เข้ามาทำให้เกิดความสนุกสนานนะครับถ้าบั้งไฟไม่ขึ้นก็จะ เอาเพื่อนหรือเอาเจ้าของบั้งไฟเนี่ยนะครับลงไปแช่ในโคลนใช่ไหมครับนักเรียน ก็จะเป็นนะครับวิถีแบบบ้านๆนะครับที่สร้างความสนุกสนานนะครับก่อนการ เริ่มทำนานั่นเองนะครับ พอทำนาเสร็จพอทำอะไรเสร็จก็มีเพลงนะครับ คนอีสานเป็นคนมักม่วนใช่ไหมครับ นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่านะครับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันเวลาทำงานนะครับเพื่อที่จะให้ นะครับมีอารมณ์ทำงานนะครับครื้นเครงนะครับ ไม่นะครับ เขาเรียกว่าไม่ขาดสมาธินะครับเพลงจะช่วยกระตุ้นนะครับให้เราเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับโอเค สรุปการเรียนการสอนในวันนี้นะครับ เราก็เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านใช่ไหมครับ เป็นวัฒนธรรมนะครับทาง ด้านนะครับ ดนตรีนะครับที่ สืบสานนะครับ และถ่ายทอดต่อๆกันมานะครับอาจจะเป็นบทเพลงที่มีเนื้อหา เรียบง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับเป็นเพลงที่ นะครับทำนองง่ายๆฟังแล้วจำได้ง่ายนะครับ สามารถร้องรำทำเพลงกันได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับคนเฒ่าคนแก่ นะครับก็จะนะครับร้องได้ขับร้องได้นะครับ การนะครับมีดนตรีเข้ามาประกอบในงานนะครับก็จะทำให้พวกเราเนี่ยเป็นยังไงครับเกิดความบันเทิงรื่นเริงใช่ไหมครับ สนุกสนานนะครับ และอีกอย่างนะครับก็จะทำให้ เราเนี่ย หายเหนื่อยจากการทำงานนะครับ ถ้าเราได้ฟังเพลงเราก็จะมีความสุขนะครับ สนุกกับการทำงานนั่นเองเนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณครูก็ลืมบอกนักเรียนว่านะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งข้อสอบของคุณครูนะครับ ให้รีบทำให้ครบทุกข้อแล้วก็มาส่งคุณครูนะครับงานนะครับที่ค้างคุณครูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับของครูคนไหนที่ ครูเขาสั่งไว้นะครับให้นักเรียนเนี่ยทำนะครับตามงานตัวเองนะครับเพื่อที่จะมาให้คุณครูเนี่ย ตรวจและก็กรอกคะแนนลงไปนะครับถ้านักเรียน ไม่ทำมานักเรียนจะมีคะแนนไหมครับ ไม่มีคะแนนนะครับถ้านักเรียนไม่ทำมาก็นักเรียนก็จะไม่มีคะแนนนะครับดังนั้นนะครับคุณครูก็นะครับ ขอฝากนักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับงานชิ้นไหนที่ยังไม่ส่งนะครับก็ให้รีบทำกลับมาส่งนะครับส่วนเรื่อง การสอบนะครับเราก็ยังมีการสอบอ่านอยู่นะครับ ใครที่ยังอ่านยังไม่ผ่านนะครับ ให้ซ้อมให้ฝึกนะครับหัดอ่านบ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ เราก็จะได้อ่านให้คล่องอ่านได้เก่งนั่นเองนะครับแล้วก็เวลามาสอบกันกับคุณครูก็จะได้คะแนนเต็มๆนะครับเพื่อที่จะให้คะแนนตัวนี้ไปช่วยในการ สอบของพวกเราอีก ทีหนึ่งนะครับให้คะแนนของเราเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นรักษาคะแนนตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นคะแนนที่ง่ายๆนะครับแค่นักเรียนตั้งใจเนาะ โอเค นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับคุณครูก็ขอฝากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับให้นักเรียนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเนาะหลายๆคนอาจจะเป็นหวัดเป็นน้ำมูกนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับและหมั่นขยันออกกำลังกายด้วยนะครับเนาะ นะครับส่วนเรื่องโรคโควิดนะครับเราก็ต้องป้องกันด้วยเหมือนกันนะครับจะไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากสวมแมสล้างมือบ่อยๆป้องกันตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะฝากนักเรียนเพียงแค่เท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ